พี่น้องเนาะความตื่นเต้นและความดีใจรู้สึกว่าตัวเองก็มีความสำคัญอีกเมื่อได้ขึ้นมาเหยียบบนสะพานที่มีประวัติอันยาวนานและกลางสะพานเลยฝั่งนี้นะ เขาจะมองเห็นนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้าเนาะพี่น้องเนาะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะ
รถชนกันไหมพี่น้องนี่ก็มาบังเอิญได้เจอกันกับอ้ายอยู่สนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เลยเชิญกันมาจุดนี้
แม่น
สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกทุกท่านบาโบโซลาเสียงแค่เล่าพี่น้องเอ๋ยยืนอยู่สถานที่แห่งหนึ่งที่สำคัญของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะนั่นนั่นนั่นก็คือสะพานพุทธนั่นเองพี่น้องเอ๋ยสะพานพุทธยอดฟ้าเนาะพี่น้องเนาะนี่คือป้ายนะครับป้ายสะพานพุทธนาทีบาโบได้มาเก็บภาพบรรยากาศนะพี่น้องสถานที่แห่งนี้นะฮะมีนักท่องเที่ยวที่ อ่าเป็นชาวต่างชาติและก็เป็นอ่าชาวไทยเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมาเที่ยวและกะมาเล่น แต่สิ่งที่เด่นและกะตื่นเต้นอีก ภาพบรรยากาศหนึ่งคือบาวบุกผ้าน้องสาวมาเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตทักทายน้องสาวลานะครับสาวน้ำสบายดีน้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้โห วันนี้ก็มีโอกาสได้มาพบพ่อครับน้องสาวลาน้องน้ำเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะครับบนบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นและตื่นใจ โอ้โห
สบายดีพี่น้องสบายดี
น้องน้ำก็เป็นคนตื่นเต้นเลยเป็นคนมักเล่น
สวัสดี FC บาโบโซดาเสียงแคนลาว
อารมณ์ดี
แม่นอยู่บ่
แมนถูกต้อง
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่
ที่สุดเลย
บ่ได้พ้อกัน เอ่อช่วงที่น้องกลับบ้านไปเนาะ ก่อนหน้านั้นก็เราเคยบาโบเราเคยถ่ายคลิปข้อยลงช่อง YouTube เทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง รอบนี้เป็นรอบที่สอง มื้อนี้ก็มาบังเอิญได้เจอกันกับอ้ายอยู่สนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เลยเชิญกันมาจุดนี้
แม่นจ้า
จุดจุดนี้น้องน้ำนะเป็นสะพานที่เก่าแก่
แม่น
สะพานนี้ก็ถือว่าเพิ่นสร้างในช่วงอ่า ที่อ้ายไปเบิ่งก็ตรงช่วงรัชกาลที่เจ็ดนะ
โอ้
ก็ถือว่าเพิ่นอ่าใช้งานมาเกือบร้อยกว่าปีแล้วนะตามที่ได้ไปอ่านก็ร้อยห้าสิบปีสะพานแห่งนี้
โดย
ฝั่งนี้น้องลา นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนนะ ถนนที่เชื่อมต่อมาจากวงเวียนใหญ่ ที่เรามุ่งหน้ามาจากวงเวียนใหญ่เพื่อจะไปท้องสนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะเลยจะใช้หรือว่าข้ามสะพานแห่งนี้ สะพาน สะพานพุทธนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าสะพานพุทธยอดฟ้า โอ้ย พี่น้องเอ๋ยนะครับ
งามบ่งามบ่
ถัดไปก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้าเนี่ย
เก้า
นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะ
คนแบบ โอ้โฮ
ตัวสะพานก็จะมีความกว้างสิบเมตรโดยประมาณเนื้อพี่น้องเนื้อสิบเมตรนะแล้วก็มีความยาวจากฝั่งนี้ นะ
โดย
จากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งนั้นก็เกือบสาม สามร้อยเมตรเด้ เนาะ เกือบสามร้อยเมตรไปฝั่งนั้นนะและก็มีความสูง จากน้ำขึ้นมากเจ็ดเมตรประมาณเจ็ดเมตรเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบูเองก็เสียงดังก้าวขาแรกที่ย่างเข้ามาพี่น้องเอ๋ยนะครับจะเห็นนะครับ นักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าผู้คนที่เพิ่นเดินทางมาสัมผัสกับบรรยากาศแห่งนี้เป็นบรรยากาศที่โรแมนติกขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับ แล้วก็จะมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะเห็นยอดของ พระปรางนะพระปราง วัดอรุณเนาะพี่น้องเนาะ พระปรางวัดอรุณหรือวัดแจ้ง วัดมะกอกนอกนั่นเอง
โอ้ ตอนแรกวิวงามขนาดเลยเนาะ
งามเนาะยามมื้อแลงถ้าเฮายางขามไปน้องน้ำถ้าเฮายางขามไปฝั่งนู้นจะไปพบพ้อกับตลาดดอกไม้
โอ้
ของประเทศไทยที่ใหญ่เนี่ย
เจ้า
คือปากคลองตลาด
โดย
ถ้าน้องน้ำย่างเข้าไปย่างเข้าไปในตลาดเนี่ย
โดย
จะมีกลิ่นอบอวนหอมด้วยดอกไม้น้องลา
โดย
เสียงก็ออกแค่ดังนี่ทางผู้ชมเอ๋ย เป็นสะพานที่มีความคลาสสิกพี่น้องเอ๋ย นี่คือตัวสะพานก็จะเป็นเหล็กนะครับพี่น้องเอ๋ยเป็นเหล็กที่ทาสีกันสนิมอย่างดีเลย นี่คือสะพานพุทธเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมบาวบูน้ำเด้อมื้อนี้ถือว่าบาวบูเองได้มีโอกาสมา เก็บภาพบรรยากาศนะฮะ ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับกุมภาพันธ์พศสองห้าหกเจ็ดนั่นเอง ฝั่งนี้เลยก็จะมีหนุ่มสาวนะครับ จูงมือแฟนจูงมือเพื่อนนะฮะชวนกันมาเที่ยว โรแมนติกโรแมนติกเด้อพี่น้อง
ก็มีไม่ถึงห้าร้อยอ่ะ
ว้าว น้องน้ำน้องน้ำ
ฮะ ก็แนมเห็นนะนี่
เออ ฝั่งนี้ก็จะมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะ
รถชนกันไหมพี่น้อง
ตรงสะพานก็จะสังเกตเห็นมีรถวิ่งสวนกันไปมาเนาะพี่น้องเนาะ คือความกว้างของสะพานเนี่ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นนับจาก จุดที่เฮาย่างนี่บ่เนาะที่ว่าสิบเมตรไปอีกฝั่งหนึ่ง ว้าว
ครั้งแรกว่ะ ว่าทำไมไหน
มาฝากน้องสาวด้วย
เดี๋ยวให้โบเรา
ตอนนี้บ่าวบูเองก็ย่างขึ้นมาจนหอดจักไกลตัวกลางสะพานเลยพี่น้องย่างอีกมาอีกหน่อยหนึงเนี่ย จะเป็นจุดกลางสะพานเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ฝั่งนี้เลยก็จะเป็นจุดกลางสะพานเลยฝั่งนี้นะ เขาจะมองเห็นนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้าเนาะพี่น้องเนาะ คือจะบอกกันเลยว่านะครับจุดนี้นะครับเป็นวิวที่สวยงามเลยเขาจะเห็นเรือนักท่องเที่ยวที่เพิ่นแล่นผ่านนะบนหน้าน้ำเจ้าพระยาแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยที่ว่าโชคดีหลายพี่น้องเอ๋ยนะฮะและก็มีเสน่ห์นะครับ มีแม่น้ำเจ้าพระยาที่ เป็นอีกหนึ่งนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยาก็ถือว่ามีจุดกำเนิดอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์พี่น้องเอ๋ยนะครับไหลผ่านนะครับกรุงเทพมหานครแล้วก็ไหลผ่านหลายจังหวัดนะไม่ว่าจะเป็นนะฮะจังหวัด ส่วนหนึ่งนะนิดนึงของอุทัยธานีแล้วก็จะผ่านชัยนาทนะฮะสิงห์บุรีนะฮะแล้วก็ไหลลงมาผ่านอยุธยา นนทบุรี รวมทั้งปทุมธานีด้วยนะอาจจะไม่แน่ใจด้วยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยแล้วก็ไหลผ่านกรุงเทพมหานครแล้วก็ไหลลงสู่อ่าวไทย ที่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองไทย ถ้ามองไปไกลๆน้องน้ำเราจะเห็นเนี่ย
วัดบ่
ยอดพระปราง
วัดพระปาง
พระปรางเขาเรียกว่ายอดพระปรางพระอรุณวัดอรุณนะ เห็นไกลๆตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ ร้อนนิดๆพี่น้องเอ๋ยนะครับถามมาให้แนะนำมาช่วงไหน
มาช่วงค่ำเด้อพี่น้องเด้อมาประมาณหกโมงเพราะว่าช่วงนี้ตะเว็นตก ตกดินช้าแหม แนะนำมาประมาณห้าหกโมงเนาะอากาศก็สิแบบ เย็นกว่านี้นะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือยังมีแดดอยู่อะพี่น้อง
เดี๋ยวน้องน้ำพาไอโบย่างไปฟังนั้นนั่นได้บ่
ฟังได้ทางพู้นบ่
แม่น
ไปๆ
ป่ะ
ไปกันเลย
ตอนแรกที่บ่าวโบย่างขึ้นมาได้ทุกท่านนะฮะจะเห็นบรรยากาศของผู้คนเด้ ที่เพิ่นถือช่อดอกไม้เด้พี่น้องนะฮะ แรกๆกะ บ่าวโบก็แปลกใจเอ๊ะเป็นหยังเพิ่นคือจังซื้อช่อดอกไม้งามๆขึ้นมาเนาะอ๋อพอบ่าวโบได้รู้ว่าสะพานแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะเชื่อมต่อกับตลาดดอกไม้ นะ ที่เป็นตลาดดอกไม้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนาะพี่น้องเรียกว่าตลาดปากคลองตลาดนั่นเอง ซื้อให้แฟนจังซี่ แล้วก็ซื้อให้หมู่
ได้ค่ะ แสดงว่าต้องหันทางนี้
ถ้าเป็นบรรยากาศพบค่ำเนาะพี่น้องคนก็แห่งสิมาหลายขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆเด้ บ่าวผมเองก็บ่เก่งในเรื่องราวและข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะถือว่าได้มา เทื่อนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมา รีวิวให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศของ สะพานพุทธแห่งนี้ เดี๋ยวบ่าวบุกก็จะย่างไปอีกฝากฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะฮะจะเก็บภาพบรรยากาศอีกฝากฝั่งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้เห็น เมื่อบาวโบยางขามาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องจะเห็นนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีประวัติเนาะพี่น้องเนาะประวัติแบบย่อๆของสะพานพุทธเด้พี่น้อง แล้วก็จะวนไปทางซ้ายแล้วก็จะไปถึงนะฮะตัวตลาดนะหรือว่าปากคลองตลาดนั่นเอง ถนนเส้นนี้สามารถเชื่อมต่อไปยังสนามหลวงไหนเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าไปวัดพระแก้วได้โดยจะผ่านไปทางนี้นะฮะผ่านตลาดปากคลองตลาดแล้วก็จะผ่านไปทางสน.พระราชวัง เดี๋ยวเขาจะข้ามไปอีกปากฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวบาวโบจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
นี่นะ
เอ้ยเราจะมาฝั่งนี้เราจะเห็น ภาพบรรยากาศของสะพานพระปกเกล้าเนาะพี่น้องเนาะ สะพานที่มีความยาวนะฮะเชื่อม อ่ามีความยาวเกือบเกือบสามร้อยเมตรพี่น้องเอ๋ยเชื่อมต่อ เชื่อมต่อฝั่งธนและฝั่งพระนคร เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กเลยก็ว่าได้ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะของ ชีเชียวนะฮะช่วงยามเย็นๆของกรุงเทพเมืองไทย
เอ้ย ไป
ฝั่งนี้เราจะมองเห็นวิวกรุงเทพเลยพี่น้อง เห็นวิวกรุงเทพที่งามๆเนาะแล้วก็เห็นยอดตึก King Tower มหานคร
โอ้แล้วสะพานใหญ่ใครจะข้ามได้เขามีให้ข้ามค่ะเขาเดินข้างล่างล่างอ่ะ
<laughs>
ลงจากอันนี้ไป
เห็นแล้วบอกกันเลยว่าตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความตื่นเต้นอีก รูปแบบหนึ่งนะฮะที่เมืองไทยมี แบบประเทศอื่นบ่มีคือประเทศไทย ก็จะมีเรือนะฮะเรือที่เป็น เรือโดยสารเนาะพี่น้องเนาะให้บริการนักท่องเที่ยวโอ้โหเรือเต็มลำเลย ท่านผู้ชมหลังจากที่บ่าวโบเองก็ได้ย่างบนสะพานเนาะพี่น้องเนาะความตื่นเต้นและความดีใจรู้สึกว่าตัวเองก็มีความสำคัญอีกเมื่อได้ขึ้นมาเหยียบบนสะพานที่มีประวัติอันยาวนานและทรงคุณค่า